สวัสดีครับ ผมนายสุภลี อิมหลาครับ เลขที่แปดรปสหกสองสองครับ
สวัสดีครับผมนายนิติธร ศรีประภาครับ อ่ารปตหกสองสองเลขที่ยี่สิบครับ
ครับสวัสดีครับผมนาย Wongsakon Bunrak รปสหกสองหนึ่งเลขที่สามสิบหกครับ
ครับ สวัสดีครับกับผมนายศิรสิทธิ์คุณขยันรปทหกสองสองเลขที่สี่สิบครับ
สวัสดีครับ ผมนายอลงกรณ์ เพาะพุทธนันท์ รพสหกสองหนึ่งเลขที่ห้าสิบเอ็ดครับ
อ่ากลุ่มผมนะครับ ได้ทำเกี่ยวกับนวัตกรรมเก้าอี้ผู้ป่วยหลังผ่าตัดจอตานะครับ นโยบายของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต หนึ่งนโยบายการจัดการคุณภาพและความปลอดภัยของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ อ่าโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตมีความมุ่งมั่นด้านคุณภาพความปลอดภัยและ พร้อมปรับปรุงระบบการจัดการและผลการดำเนินการด้านอาคารสิ่งแวดล้อมและเครื่องมือแพทย์อย่างต่อเนื่องครับสองส่งเสริมให้บุคลากร ทุกคนมีส่วนในระบบการจัดการคุณภาพและความปลอดภัย สามสนับสนุนให้มีการค้นหาประเมินความเสี่ยงด้านวิศวกรรมรวบรวมวิเคราะห์และจัดทำข้อมูลเพื่อการแก้ไขปัญหาและป้องกันอย่างต่อเนื่อง สี่สนับสนุนทรัพยากรเพียงพอ และเหมาะสมในการทำงานให้บรรลุตามนโยบายและคุณภาพความปลอดภัยครับห้าส่งเสริม การฝึกอบรม ด้านความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมและเครื่องมือแพทย์สำหรับบุคลากรทุกระดับรวมทั้งการเตรียมความพร้อม เพื่อรองรับภาวะฉุกเฉินเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการครับ โรงพยาบาลได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายการบริโภคที่เหมาะสมโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อ ประชาสัมพันธ์ให้เจ้าหน้าที่ประชาชนและผู้ป่วย มีความรู้ความเข้าใจ มีทางเลือกในการบริโภคอาหารที่มีความสะอาดปลอดภัยลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังและโรคติดต่อทางเดินอาหารส่งผลให้ประชาชนมีภาวะสุขภาพที่ดีอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าวจึงได้กำหนดนโยบายด้านโภชนาการดังนี้
หนึ่งนะครับก็คือวัตถุดิบที่โรงพยาบาลนำมาประกอบอาหารต้องปลอดภัยจาก การปนเปื้อนจากสารอาหารต่างๆ อันตรายนะครับ และก็โดยเลือกซื้อจากผู้ที่เชื่อถือได้และตรวจสอบสารปนเปื้อนอย่างเป็นระบบนะครับผม และก็สองโรงพยาบาลจะ ทำโรงรักษามาตรฐานโรงครัวไว้ให้ได้มาตรฐานของกรมอนามัยนะครับผม และก็สามร้านอาหารที่จำหน่ายอาหารในโรงพยาบาลต้องผ่านการรับรองได้มาตรฐานนะครับผม แล้วก็โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับมี สามนโยบายโรงพยาบาลสีเขียวนะครับผมก็คือโรงพยาบาล วชิระภูเก็ตมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นโรงพยาบาลสีเขียว เพื่อเป็นต้นแบบด้านการประหยัดนะครับผมพลังงานลดภาวะโลกร้อน โดยการนำเอาหลักการสุขาภิบาลอย่างยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาประยุกต์ใช้ ภายใต้หลัก Green and Clean นะครับผม หนึ่ง คัดแยกประเภทขยะทุกครั้งก่อนทิ้งเพื่อประโยชน์ในการจัดการนะครับผม สอง ใช้พลังงานอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ ตลอดจนบำรุงรักษาอุปกรณ์เครื่องมือ ใช้ให้มีสภาพดีและเหมาะสมต่อการใช้งานอยู่เสมอ สาม จัดการด้านสิ่งแวดล้อม ให้เอื้ออำนวยต่อการทำงานต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ สี่ ขยายผลการดำเนินงานลดโลกร้อนไปสู่ภาคประชาชนและองค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆ อย่างต่อเนื่อง และก็ สี่ นโยบายอนุรักษ์พลังงานนะครับผมก็คือโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ได้ยึดในความรับผิดชอบต่อการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับผม และก็พลังงาน ปรับปรุงการจัดการด้านพลังงานอย่างต่อเนื่อง โดยมีแนวทางในการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง บุคลากรทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พลังงาน สอง ต้องพัฒนาและปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพในการ ใช้พลังงานในทุกด้าน สาม ส่งเสริมให้บุคลากรเกิดความรู้ความเข้าใจและความเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติและก็พลังงานนะครับผม สี่ ลดความ สูญเปล่าด้านพลังงานในองค์กรให้ต่ำที่สุดนะครับ
ครับวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งเพื่อช่วยให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วย ไปพักที่หอผู้ป่วยเป็นไปในท่าทีที่ถูกต้องและตามแผนการรักษา ครับสองเพื่อลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นหลังผ่าตัดสามลดค่าใช้จ่ายในการนำเข้าจากต่างประเทศครับ ครับผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตมีความมุ่งมั่นในการจัดการคุณภาพและการให้บริการเพื่อให้เกิดความปลอดภัย สูงสุดแก่ผู้รับและผู้ให้บริการ โดยนวัตกรรมผู้ป่วยหลังผ่าตัดจอตาสำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปในที่พัก เป็นระยะทางที่ผู้ป่วยต้องใช้เวลา จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วยความถูกต้อง และเหมาะสม เป็นไปในท่าทีที่ถูกต้องตามแผนการรักษา และเพื่อเป็นขั้นตอนวิธีการ ในการลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นหลังผ่าตัดของผู้ป่วยได้ครับ
ครับวิเคราะห์นะครับผมเบื้องต้นผู้ป่วยหลังผ่าตัดจอตาหลุดลอก ต้องนั่งก้มหน้าหรือนอนคว่ำ ก่อให้เกิดความรำคาญไม่สบายตัวจากการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยต้องนั่งก้มหน้าหรือนอนคว่ำขนานกับพื้นเพื่อให้แก๊สหรือซิลิโคนลอยขึ้นไปกดตำแหน่งที่มีการหลุดลอกของจอตานะครับผมจากนวัตกรรมเก้าอี้สำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหลังผ่าตัด จอตาหลุดลอกนะครับผม ทำให้ทำให้จากเดิมที่ต้องนั่งก้มหน้าหรือนอนคว่ำตลอดซึ่งพบว่ามีการเคลื่อนย้ายไม่ถูกต้อง ถึงร้อยละเก้าสิบอาจจะทำให้จอตาหลุดลอกซ้ำได้ ทีมจตุรแพทย์ และพยาบาลนะครับผมได้ร่วมกันดัดแปลงรถเข็น โดยเสริมเหล็กด้านหน้า เย็บเบาะเป็นหมอนรูปเก้ารูปเกือกม้านะครับผมทำให้ผู้ป่วยก้มหน้าบนเบาะ ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายขึ้นนะครับผม
นโยบายที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมนะครับ นโยบายด้านการจัดการคุณภาพและความปลอดภัยโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติการตามกฎหมายและข้อกำหนดอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการคุณภาพและความปลอดภัย เพื่อเพื่อให้เกิดความปลอดภัยอย่างสูงสุดแก่ผู้รับ และผู้บริการจะดำจะดำรงรักษาไว้และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดให้มีแนวทางการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต มุ่งมั่นด้านคุณภาพและความปลอดภัย พร้อมปรับปรุงระบบการจัดการและผลการดำเนินการด้านอาคาร สิ่งแวดล้อม และเครื่องมือแพทย์อย่างต่อเนื่อง สอง ส่งเสริมให้บุคลากรทุกระดับมีส่วนในระดับในระบบการจัดการคุณภาพ และความปลอดภัย และได้รับคำปรึกษาแนะนำให้มีความรู้อย่างสามารถอย่างพอเพียงในการปฏิบัติงาน
สามครับสนับสนุนให้มีการค้นหาประเมินความเสี่ยงด้านวิศวกรรมรวบรวมวิเคราะห์และการจัดการข้อมูลเพื่อการแก้ไขปัญหาและป้องกันอย่างต่อเนื่องครับผมแล้วก็สี่สนับสนุนทรัพยากรเพียงพอและเหมาะสมในการดำเนินงานให้บรรลุตามนโยบายการจัดการคุณภาพและความปลอดภัยห้าส่งเสริมการอบรมด้านการความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมนะครับและเครื่องมือแพทย์สำหรับบุคลากรทุกระดับรวมทั้งการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับภาวะฉุกเฉินเพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้รับและผู้ใช้บริการนะครับผมโครงการพัฒนาระบบการบริหารและเครื่องมือแพทย์ได้รับอนุญาตนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายและได้รับมาตรฐานสากลที่เกี่ยวข้องรวมถึงการบำรุงรักษาตรวจสอบซ่อมแซมและยกเลิกการใช้งาน
ครับและแนวคิดที่เกี่ยวข้องนะและที่แนวคิดที่เกี่ยวข้องนะครับ ครับ แนวคิดการบริหารการบริการของรัฐโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับครับประประชาชนเป็นศูนย์กลาง ศูนย์รวมบริการร่วมต้องจัดระบบการให้บริการโดยยึดหลักตามความต้องการ และประโยชน์สุขของประชาชนเป็นที่ตั้ง การให้บริการประชาชน มีส่วนร่วมในการกำหนดและตัดสินใจเกี่ยวกับระบบการดำเนินการ การให้บริการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะต้องกำหนดกลไกในการรับฟัง เรียนรู้และการวิเคราะห์ตามความต้องการ และความคาดหวังของประชาชน เพื่อนำผลการศึกษาที่ได้มาใช้เป็นการกำหนดการบริการการออกแบบและการพัฒนาการบริการการผลิต และการส่งมอบครับและการบริการสู่ประชาชนรวมทั้งการปรับปรุงคุณภาพและการบริการในการสร้างคุณค่า หรือการสร้างคุณค่าใหม่ในการให้บริการประชาชนครับ เช่นเดียวกับนวัตกรรมเก้าอี้ผู้ป่วยหลังการผ่าตัดจอตาหลุดลอกที่ใส่แก๊สหรือซิลิโคน ทางโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต มีการสอบถามความพึงพอใจของผู้ป่วยที่ได้ใช้ในการบริการหรือผ่านการทดสอบกับผู้ป่วยหลังการผ่าตัด ที่ใส่แก๊สหรือซิลิโคนกว่า ยี่สิบ คน พบว่านวัตกรรมเก้าอี้สำหรับเคลื่อนย้ายผู้กลุ่มผู้ป่วยหลังผ่าตัดจอตาหลุดลอกที่ใส่แก๊สหรือซิลิโคนมีประสิทธิภาพดีครับ
ครับสรุปนะครับผมนวัตกรรมเก้าอี้ผู้ป่วยหลังผ่าตัดจอตาหลุดลอกนะครับผม ที่ใส่แก๊สหรือซิลิโคนคิดค้นโดยทีม จักษุแพทย์นะครับผมและพยาบาลโรงโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตได้ร่วมกันดัดแปลงรถเข็นโดยเสริมเหล็กด้านหน้า ลักษณะคล้ายโต๊ะ layer นะครับผม เย็บเบาะเป็นหมอนรูปเกือกม้า ให้ผู้ป่วยก้มหน้าบนเบาะนะครับผม ผลการทดสอบนะครับผมกับผู้ป่วยหลังผ่าตัดจอตาที่ใส่แก๊สหรือซิลิโคน ที่มาตรวจซ้ำหลังผ่าตัดนะครับผมจำนวน ยี่สิบ คนพบว่ามีประสิทธิภาพดีราคาไม่แพงนะครับผม ชุดละประมาณ สองพัน บาทลดค่าใช้จ่ายได้ ราคาถูกกว่าสี่เท่านะครับผม ส่งผลให้การผ่าตัด <coughs> มีความสำเร็จสูงสุดนะครับผมไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดนะครับผม ไม่มีการผ่าตัดซ้ำ นอนโรงพยาบาลลดลง ผู้ป่วยหลังผ่าตัดจอตามีความพึงพอใจร้อยละ เก้าสิบห้า ผู้ป่วยและ ญาติมีความสุขทุกคน เกิดความพึงพอใจและ กลับบ้านได้เร็วขึ้นนะครับผม
ครับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ